เทคนิคเลือกครูออนไลน์ที่ใช่และในแบบที่คุณต้องการจริงๆ วันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาสู่โลกออนไลน์ แล้วอยากมี mentor หรืออยากเรียนรู้กับใครบางคนที่สามารถทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงได้ แต่คุณคิดไม่ออก หรือไม่รู้จะเลือกยังไง เพราะโค้ชครูในออนไลน์ตอนนี้เยอะเหลือเกิน มากมายเหลือเกิน ฉันจะทำยังไงดี วันนี้ครูบุ้งมีเทคนิคง่ายๆมาให้คุณค่ะ ข้อแรกค่ะ คุณต้องรู้ว่าครูคนที่คุณจะเลือก หรือคนที่จะนำทางคุณนั้น เป็นคนที่เชี่ยวชาญ เรื่องที่คุณอยากรู้ หรือเรื่องที่คุณจะเรียนรู้จริงๆ ครูคนนั้นต้องมีผลงาน มีผลลัพธ์จริงๆ มีรีวิวจากลูกศิษย์ และก็มีผลลัพธ์ที่จับต้องได้ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะเลือกใครมาเป็น mentor นะคะ คุณต้องดูที่ผลลัพธ์ โดยเฉพาะผลลัพธ์ของลูกศิษย์ของเขาค่ะ มันจะการันตีผลงานของเขาได้อย่างดีเลย และข้อสอง คุณต้องรู้ว่าคุณอยากได้อะไรจากคนคนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเทคนิค วิธีการ ความรู้ หรือการลงมือทำในแบบที่คุณสามารถเอามาเลียนแบบ เอามา modify ให้กับชีวิตของตัวเองได้ คุณคิดว่าคนคนนั้นอยู่สูงเกินไป คุณไม่สามารถจับต้องได้ คุณเข้าไปเรียนรู้กับเขาได้ หรือคุณคิดว่าเขาอยู่สูงเกินไป มันจะทำให้คุณเข้าหาเขายาก แล้วพอคุณลงเรียนไป มันจะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ เพราะฉะนั้นจงเลือกคนที่คุณคิดว่าเข้ากับคุณได้ มีเคมีตรงกับคุณด้วย ไม่ใช่ว่าคุณเลือกคนที่เก่งมากๆ แล้วคุณอยากเก่งเหมือนเขา แต่วิธีการที่เขาให้นั้นมันไม่ใช่ มันไม่ทำให้คุณเข้าถึงได้ มันก็จะทำให้การเรียนรู้ของคุณนั้นไม่ได้ผล เพราะฉะนั้นจงเลือกคนที่คุณคิดว่าคุณจะเข้าถึงได้ง่าย และสามารถที่จะเป็นเขาได้จริงๆ และสุดท้ายนะคะ คนคนนั้นต้องมีความจริงใจ มีความตั้งใจที่จะถ่ายทอดความรู้ให้คุณจริงๆ มีความตั้งใจที่อยากจะเห็นลูกศิษย์มีผลลัพธ์จริงๆ ไม่ใช่เข้ามาสอนในโลกออนไลน์ เพื่อที่จะหาเงิน หาผลประโยชน์ให้กับตัวเองอย่างเดียว สอนเสร็จใครจะเป็นยังไงก็ช่าง เพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกให้ดีๆนะคะ เพราะครูประเภทนี้ก็มีเยอะค่ะ ใครที่จริงใจ ใครที่มีผลลัพธ์ และใครที่เข้ากับคุณได้ คนคนนั้นแหละค่ะ คือคนที่ใช่สำหรับคุณ เพราะการเลือก mentor การเลือกโค้ชครูของคุณ มันก็เหมือนกับการที่คุณเลือกคนนำทางที่จะพาคุณปีนขึ้นภูเขา ถ้าคุณเลือกคนที่ไม่เคยขึ้นภูเขาเลยเป็นคนนำทาง คุณคิดว่าคุณจะไปรอดไหม แต่ถ้าคุณเลือกคนที่ขึ้นเขานั้นบ่อยมาก แล้วก็รู้ว่าจะมีขั้นตอนหรือวิธีการยังไง หรือมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไร ที่จะทำให้เราไปถึงยอดเขาได้แบบสบายๆ คนคนนั้นแหละค่ะ คุณจะต้องเลือก เพราะการที่คุณเลือกคนนำทางที่ถูกที่ดีและมีประสบการณ์ มันจะทำให้คุณไปถึงจุดหมายได้อย่างปลอดภัย และทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์พิมพ์มาค่ะว่ามีประโยชน์ แล้วครูบุ้งจะคอยให้กำลังใจคนที่กำลังก้าวไปข้างหน้า เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ ครูบุ้งกฎแรงดึงดูดเนรมิตชีวิต แค่คุณเปลี่ยนความคิดคุณก็รวยได้ค่ะ